เพราะถ้าสมรังสีกลับไปกัมพูชา แล้วถ้าเขาเป็นอะไรไป อาจจะถูกลอบสังหารหรือลอบอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ ทุกสายตาจะเพ่งเล็งไปที่ฮุนเซน นั่นแหละมันก็จะย้อนกลับไปที่ฮุนเซนสิ่งหนึ่งซึ่งฮุนเซนจะต้องคิดหนักแหละ คือแทนที่จะประสงค์ร้ายเนี่ยก็ต้องคุ้มครอง ใช่ไหมครับก็คือยังให้ยังไงเนี่ยเพื่อตัวเองจะได้อยู่โดยไม่เพลี่ยงพล้ำอะไรไปมากกว่านี้เนี่ย ตัวเองก็ต้องให้การคุ้มครองและรับประกันความปลอดภัย ให้กับสมรังสี
อาจารย์คะแนวโน้มของสมรังสีที่จะกลับมากัมพูชามีสูงขนาดไหนถ้าประเมินจากสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วสมรังสีเนี่ยเขา หนีออกนอกประเทศ2 รอบแล้ว นะครับ ก็ตั้งแต่ที่เขา เป็นศัตรู ใน ที่ถูก ขับไล่ออกจากพรรคฟุนซินเปก นะครับแล้วก็ จนกระทั่งถูกประทุษร้าย ก็คือมีมือระเบิดเนี่ยนะครับขว้างระเบิดไปใส่เวทีอภิปรายของเขา เมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปี 1997 หรือ 2540 เนี่ยนะครับ ก็ในห้วงเวลานั้นเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัส เขาก็เลยต้องออกไปอยู่นอกประเทศนะฮะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ก็ ต่อมาเขาก็กลับเข้าไปสู่การเลือกตั้งปี 1998 แล้วก็โตวันโตคืนนะฮะ จนกระทั่ง มาถูกฮุนเซนเนี่ย ให้ร้ายสารพัดสารเพนะฮะ ในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งหมิ่นประมาทในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นอาญา นะฮะมันโยงไปถึงอาญามันไม่เป็นลหุโทษเหมือนบ้านเรานะครับ เพราะนั่นคือระลอกแรกที่เขาหนี ก็คือถ้าเขาไม่หนีเขาก็รู้อยู่แล้วชะตากรรมก็คือ ถูกจับคุกคุมขังในคุกแล้วก็ดำเนินคดีตัดสินยังไงเขาก็ผิด นะฮะขนาดว่ากลไกของต่างประเทศเนี่ยก็ได้จับตามองความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ ปี 1998 ถึงเขาจะไปร่วมการเลือกตั้งนะฮะแต่ก็เป็นเสียงส่วนน้อยได้มาแค่ 11 ที่นั่ง นะครับถัดมา 2003 นะ 2003 เนี่ยเขาก็โตขึ้นมาอีกนะได้ 20 กว่าที่นั่ง นะครับ 2008 เนี่ยก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้ความแข็งแกร่งของสมรังสีที่เห็นชัดเจนเนี่ยกลายเป็นเป้าที่ฮุนเซนต้องกำจัด แล้วก็แม้กระทั่งคดีเก่าๆนะฮะ ก็ยังถูกรื้อฟื้นขึ้นมา เพื่อที่จะกำจัดเขา นะฮะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหนีระลอกนั้นเนี่ยก็คือปี 2012 หลังจากที่ฮุนเซนมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีแรงหนุนจากจีนละ ไม่ได้สนใจนานาชาตินะครับที่ให้ความช่วยเหลือการกำจัดสมรังสีเนี่ยมันก็เลยดำเนินไปได้ แต่เขาก็ได้กลับมาอีกนะครับก็เพราะว่าหนึ่งหลักกลไกนานาชาตินี่ยังมีอิทธิพลอยู่ นะครับก็กลับไปเลือกตั้ง 2013 แต่มันเป็นห่วงเวลาซึ่ง ทำให้สมรังสีเนี่ยได้เสียงคะแนน ในสภามากขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ได้เปลี่ยนบทบาทของเขาในแง่ที่ว่าเดิมที่เคยเป็นพันธมิตร กับฝ่ายพรรคฟุนซินเปกและพระเจ้านโรดมรณฤทธิ์เนี่ยนะฮะ ทำให้ขาดสะบั้นไป นั่นคือการกลับประเทศครั้งแรกของเขาแล้วก็สง่างามมากนะฮะคนเนี่ยไปเรียงแถวตั้งแต่สนามบินเพื่อที่จะรอเขา นะฮะแล้วก็ จนเขาไม่ต้องหนีอีกต่อไปจนกระทั่งปี 2017 นะฮะ 2017 เนี่ยก็คือก็กลับมาเล่นงานเขาอีกก็เป็นเพราะว่าเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนั้นเนี่ยมันทำให้พรรคกู้ชาติของสมรังสีได้เสียงตีตื้นพรรคประชาชนกัมพูชา ฮุนเซนไม่มีทางอื่น ถ้าปล่อยให้มาเลือกตั้งใหญ่ 2018 ฮุนเซนรู้เลยว่าเขาแพ้ ก็เลยเป็นที่มาของการยุบพรรคกู้ชาติเมื่อปี 2017 แล้วหลังจากนั้นนะครับสมรังสีก็ถูกเล่นงานโดยคดีเดิม หรือฟื้นขึ้นมานะคดีเดิมบวกกับว่าเขาเคย นำประชาชนเนี่ยไปถอนหลักเขตชั่วคราว ที่เป็นหลักเขตที่อยู่ในด้านกัมพูชาเวียดนาม เขาก็ถูกข้อหาทำลายทรัพย์สินของส่วนรวมนะเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐ ก็เพิ่มกระทงเข้ามาเนี่ยนะฮะ มันก็เลยทำให้ปี 2017 เนี่ย เขาก็ต้องหนีออกนอกประเทศอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่หลังจากนั้นเขาก็พยายามจะกลับ 2018 เขาพยายามจะกลับ 2023 เขาก็พยายามจะกลับ แต่ว่าเนื่องจากว่าด้วยแรงหนุนของจีนที่มีต่อฮุนเซน มันทำให้ฮุนเซนไม่ต้องสนใจแรงบีบจากโลกตะวันตก นะฮะ แต่ทีนี้เมื่อเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือจีนเนี่ยแน่นอนไม่หนุนฮุนเซนต่อ เพราะว่าไม่ได้เป็นคุณ เป็นโทษต่อจีนด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปหนุนเจ้าจักราวุธ พอไปหนุนเจ้าจักราวุธเนี่ย จีนจะใช้บทบาทเดิมของตัวเองเหมือนเดิมก็ไม่ได้ คือถ้าจะหนุนจักราวุธขึ้นมาเพื่อให้มีอำนาจเหนือฮุนเซนเนี่ยมันก็มีกลไกเดียว ก็คือการเลือกตั้ง นะครับก็เข้าสู่โหมดเดิมที่มีการเลือกตั้งโดยมีพรรคฝ่ายค้านมีการแข่งขันจากหลายพรรคโดยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะที่ฮุนเซนเลือกให้เข้ามานะครับเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเยี่ยงนี้นะครับสมรังสีก็สามารถที่จะกลับเข้ามาได้เช่นกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เมื่อเขามีแรงแบ็ก จากประเทศทั้งหลายที่เห็นดีเห็นงามกับการปราบสแกมเมอร์ ซึ่งจริงๆมันก็คือการไปล้อมบ้านของฮุนเซนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ที่ว่านั้น ไอ้สิ่งนี้แหละมันจะเป็นแรงหนุนแล้วก็เป็นหลักประกันความปลอดภัยให้กับสมรังสีเพราะว่าอะไร เพราะถ้าสมรังสีกลับไปกัมพูชา แล้วถ้าเขาเป็นอะไรไป อาจจะถูกลอบสังหารหรือลอบอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ ทุกสายตาจะเพ่งเล็งไปที่ฮุนเซน นั่นแหละมันก็จะย้อนกลับไปที่ฮุนเซนสิ่งหนึ่งซึ่งฮุนเซนจะต้องคิดหนักแหละ คือแทนที่จะประสงค์ร้ายเนี่ยก็ต้องคุ้มครอง ใช่ไหมครับก็คือยังให้ยังไงเนี่ยเพื่อตัวเองจะได้อยู่โดยไม่เพลี่ยงพล้ำอะไรไปมากกว่านี้เนี่ย ตัวเองก็ต้องให้การคุ้มครองและรับประกันความปลอดภัย ให้กับสมรังสี เช่นเดียวกันกับฮุนเซนตอนนี้เขาก็เริ่มทำนะฮะเขาเริ่มทำก็คือเริ่มให้กึมในกึมสุกาเนี่ยสุขาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรองในพรรคกู้ชาติของสมรังสีเนี่ยนะฮะ ที่ถูกตัดสินจำคุกไปแล้ว27 ปีแต่ก็ให้กักบริเวณอยู่ที่บ้าน นะฮะก็ยังอยู่ในชั้นฎีกาแต่ว่าในห้วงเวลาที่มีการเรียกร้องเอกภาพของชาติ ฮุนเซนก็ปล่อยให้กึมสุขาเนี่ยออกมาเป็นข่าว เดินทางไปตรงนั้นเดินทางไปตรงนี้นะครับนี่คือวิถีของฮุนเซน อันไหนที่ได้ประโยชน์อันไหนที่ได้สร้างภาพให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยมันทำได้ นะครับก็ตรงนี้แหละฮะมันก็เลยทำให้มีหลักประกันว่าสมรังสีกลับไปเที่ยวนี้เนี่ย เขาได้ร่วมอยู่ในกระบวนการแข่งขันทางการเมืองแน่นอน เมื่อบวกกับทางจีนเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหนุนเผด็จการแบบฮุนเซนต่อไปได้ เขาก็ต้องสร้างวีรบุรุษประชาธิปไตย ซึ่งเขาก็เลือกแล้วนะครับจีนได้เลือกวีรบุรุษประชาธิปไตยแล้วเรียบร้อยก็คือเจ้านโรดมจักราวุธ นะฮะซึ่งเป็นโอรส ของ เจ้านโรดมรณฤทธิ์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ส่วน ในกลไกของพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยก็ยังคงอยู่ โดยที่ณปัจจุบันนี้ฮุนเซนก็เป็นประธานพรรคนะครับเป็นประธานพรรคประชาชนกัมพูชาอยู่ แล้วคนเป็นรองประธานอันดับหนึ่งก็คือฮุนมาเนต ก็คือลูกชายแล้วก็ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันซึ่งเชื่อว่าถ้าฮุนเซนจะเฟดตัวออกไปจากการเมืองหมายความว่าลดระดับของแรงกดดันลดอะไรสารพัดแล้วสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของคนรุ่นใหม่ นะครับเพื่อเอาไปผนวกกับขบวนการเยาวชนที่รับผิดชอบโดยฮุนมานี ลูกชายคนเล็กนะฮะที่ผมน้อยๆนั่นแหละนะครับก็จะทำให้การสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของตระกูลฮุนก็จะออกมาสู้ในแนวของประชาธิปไตยได้เช่นเดียวกัน นะครับการทำเยี่ยงนี้มันก็คือเพื่อ ต่ออายุให้กับตระกูลฮุน ส่วนเลือกตั้งใหญ่ซึ่งมันจะมีอีกครั้งก็หนุนแหละฮะปี 2028 ยกเว้นว่าจะมีการยุบสภา เพื่อจัดการเลือกตั้งเร็วกว่ากำหนด นะครับอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งแต่ว่าอีกอันนึงซึ่งเรามองข้ามไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็คือการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น นะครับจะมีในปี 2027 ก็คือถ้าเราไล่เรียงจากปี 2026 เนี่ยมันก็แค่อีกปีกว่าๆก็จะเลือกตั้งไอ้จุดนั้นมันก็สามารถที่จะเอามาชี้วัดได้นะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นในกัมพูชาเนี่ยมันเป็นจุดชี้วัดว่าใครมีฐานคะแนนเท่าไหร่ นะครับครอบคลุมในพื้นที่กี่เขตกี่พื้นที่แล้วคะแนนโหวตเอามารวมแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับคือผลอันนี้มันเคยมีการเทียบเคียงกันนะฮะ ก็คือถ้าเป็นเลือกตั้งครั้งใหญ่เมื่อปี 2013 เนี่ยพรรคประชาชนกัมพูชาได้เสียงโหวต มากกว่าพรรคกู้ชาติของสมรังสี ถึง 3,500,000 โหวตนะครับแต่พอ 2017 ซึ่งมันเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น คะแนนโหวตที่เคย มากกว่ากันถึง 3,500,000 เนี่ยนะครับ มันห่างกันอยู่แค่ระดับ 300,000 คะแนน ถ้าปล่อยให้มีเลือกตั้ง 2018 นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมฮุนเซนถึงยุบพรรค กู้ชาติ แล้วก็หาเรื่องเขาเราคดีความนั่นนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่เราต้องมองต่อไปตอนนี้นะครับก็คือว่า กัมพูชาจะไม่เหมือนเดิม ในทางการเมือง นะฮะ จะไม่เหมือนเดิมในทางการเมืองก็เพราะว่า มันจะเป็นจุดเปลี่ยน และไม่เปลี่ยนธรรมดานะครับที่บอกว่าไม่เปลี่ยนธรรมดาก็เพราะว่า มันเป็นจุดที่มีพรรคประชาชนกัมพูชาที่เคยได้รับการเกื้อหนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยรัฐบาลจีน ให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อค้ำจุนบัลลังก์ของฮุนเซน เมื่อมีการสละในการค้ำจุนนั้นแล้วไปเลือกม้าตัวใหม่ ซึ่งก็คือนโรดม จักราวุธ นะครับก็หมายความว่าพรรคประชาชนกัมพูชายังอยู่ แต่บทบาทของพรรคฟุนซินเปกจะมากขึ้น ด้วยการเกื้อหนุนและค้ำจุนจากจีน นะครับก็คือตัวแทนจีนของอันใหม่ที่อยู่ในกัมพูชาก็จะเป็นพรรคฟุนซินเปก นะฮะซึ่งมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับจีนอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยสมเด็จเจ้านโรดมสีหนุแล้ว นะครับก็เอานึกอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือว่า คือสมเด็จนโรดมสีหนุในห้วงที่เป็นกษัตริย์เนี่ย ไปตรวจสุขภาพรักษาสุขภาพเนี่ยก็ไปที่ปักกิ่ง นะครับแล้วก็พระราชินีโมนิกส์ก็ไปรักษาสุขภาพที่ปักกิ่ง แล้วก็ไปเยือนจีนทุกปี นะครับพอมาถึงรุ่นนโรดมศรีหมุนี ก็ทำเช่นเดียวกันแม้ว่าพระองค์จะไม่มีพระราชินีพระชายานะครับก็เสด็จพร้อมกับพระมารดาทุกครั้งที่ไปเมืองจีน นะครับก็นั่นแหละก็คือความผูกพันที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย ก็ไม่แปลกถ้าจีนจะไปให้แรงหนุนกับ เชื้อพระวงศ์ ซึ่งคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยก็ยังคงศรัทธา นะครับยังเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ ก็ถือว่าเป็นแรงหนุนอันหนึ่งแล้วก็ถ้าจะเทียบกับฮุนเซนแล้วเนี่ย ถือว่ามีความขาวสะอาดมากกว่าตระกูลฮุนแน่นอน แต่พรรคที่3ที่จะกลับเข้าไปซึ่งเป็นพรรคเดิมและมีฐานคะแนนเสียงมากกว่าพรรคอื่น ก็คือพรรคกู้ชาติแต่ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนจากคำว่ากู้ชาติเนี่ยมาเป็นรัฐบาลกัมพูเชียเอกราชแล้วเรียบร้อย ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะใช้ชื่อพรรคนี้ ก็ใช้ชื่อพรรคว่าพรรคเอกราชกัมพูเชียเอกราชนี่แหละ นะครับเพื่อที่จะต่อสู้ในเวทีการเมืองที่เปิดกว้างมากขึ้น แต่มันจะมีแรงหนุนจากทั้งอเมริกาและสหภาพยุโรป แล้วผมเชื่อว่า แบ็คที่อยู่ข้างหลังอีกประเทศหนึ่ง ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือฝรั่งเศส ก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนั่นหมายความว่าสมรังสีเนี่ยมีแรงหนุนจากนานาชาติมากขึ้น และ เชื่อได้เลย ว่าการเมืองจะเข้มข้น การแข่งขันระหว่าง3ฝ่าย ในทางการเมือง มันจะเข้มข้นมากขึ้น นะฮะแล้วก็ มันก็อยู่ที่ว่าตราบใดนะครับที่มันยังเป็นไปตามกติกาของการหาเสียงนะครับเลือกตั้งอย่างใสสะอาด เหมือนกับที่เคยทำเมื่อปี 1993 เนี่ย กัมพูชาก็สามารถที่จะกลับมาสู่สภาวะที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติได้เช่นเดิมได้เช่นเดียวกันและนั่นก็หมายความว่า เราก็อย่าอยู่นิ่งนะฮะก็ส่งเสริมให้เขากลับสู่วิถีประชาธิปไตยซะ เพราะถ้ามีแบบฮุนเซนเนี่ยมันคืออันตราย สำหรับประเทศนี้และประชาชนก็ไม่ได้ลืมหูลืมตาอันใดเลยเพราะว่าอำนาจเผด็จการที่ว่านี้นะครับแต่บอกได้เลยว่าสมรังสีกลับมาเที่ยวนี้ ไม่เหมือนกลับมาครั้งก่อนๆแน่นอนเพราะเขามีแรงหนุนที่แข็งแกร่งมาก และพร้อมที่จะ สู้กับอำนาจอิทธิพลของจีนที่อยู่ในกัมพูชาด้วย
ก็ ขอให้ ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์ โพนเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆเพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทยและไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์ โพนเงิน